สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับช่องพังไอด้าช้างไทยนะครับ วันนี้นะครับ สับปะรดก็มาแล้วนะครับนี่ครับ วันนี้ก็ได้สั่งสับปะรดนะครับตอนนี้สับปะรดก็มาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ รถมาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ คุณป้านะครับ คุณป้าทองเงินนะครับ และน้องไอด้าได้ กินทานสับปะรดนะครับ วันนี้ครับ เปลี่ยนอาหารนะครับ เปลี่ยนอาหาร เปลี่ยนอาหารนี้ไปลองลอง ให้ลูกลูกสาว ชิมก่อนนะครับ ลูกสาวชิมก่อน นี่ลูกสาว ดามานี่เลย ให้ลูกสาวชิมก่อนว่าจะชอบไหม ลูกสาวได้กินแล้วนะครับ นี่โอ้ ลูกสาวชอบนะครับ ตอนนี้ก็พนักงานกำลังเอาลงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อพ่อแม่แม่นะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเมตตานะครับ เข้ามาอุดหนุนผลไม้นะครับออนไลน์นะครับ ให้ทาง ช่องพังไอด้าช้างไทยนะครับ ได้มีคะแนนสะสมนะครับ เพื่อจะไปซื้อแลก ซื้อนะครับ ต้นสับปะรดนะครับ และก็เป็นหญ้านะครับ หลายๆอย่างนะครับ เราก็ได้สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ มีหญ้าด้วยนะครับ มีต้นสับปะรดด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ จะหายากมากๆเลยนะครับ หา หญ้านะครับ อาหารช้างยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วง หน้าร้อนนะครับ หญ้าก็จะหายากนะ เราก็ได้เอาต้นสับปะรดนะครับ มาปะปนนะครับ เพื่อจะ ให้น้องได้ กินแทนหญ้าบ้างนะครับ แล้วก็จะปะปนกับหญ้าด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามานะ อุดหนุนนะครับ เมตตานะครับ ผลไม้ทุกๆวันเลยนะครับ คะแนนที่ท่านมา เมตตาอุดหนุนผลไม้นะครับ พ่อควานก็สะสมนะครับ เพื่อจะ แลกเปลี่ยนนะครับ เป็นต้นสับปะรดนะครับนะครับ ตอนนี้เราพ่อควานก็ได้สั่งมาแล้วนะครับ สั่งมาจากพัทยาเลยนะครับ จากพัทยานะครับ นี่คุณป้าโยกใส่เลยนะครับ คุณป้า คุณป้าโยกเลย เดี๋ยวให้ลงเสร็จก่อนคุณป้าเดี๋ยวให้กิน ตอนนี้ก็กำลังลงอยู่ ก็จะมีหญ้าด้วยนะครับ และต้นสับปะรดด้วยนะครับ ให้กินอย่างเดียวก็ ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนอาหารนะครับ เปลี่ยนอาหารให้ น้องๆช้างเนาะ ว่ากินอย่างเดียวก็บางทีก็จะเบื่อแล้วก็จะเปลืองด้วยนะครับ ถ้าว่าน้องช้างเบื่อก็จะเปลืองด้วยนะครับ กิน ขายกิน เหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะ เราก็จะสลับสับเปลี่ยน ต้นสับปะรดบ้าง อ้อยบ้าง หญ้าบ้างนะครับ ตอนนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ มาแต่เช้าเลย ลูกสาว ดูลูกสาว โอ้ ลูกสาวนะครับ แม่แม่ ลูกสาวชอบเลย เออ ลูกสาว ตอนนี้ ได้กินต้นสับปะรดลูกสาว นี่ เดี๋ยวก็จะเก็บนะครับ จะเก็บกินหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยัง คล้ายๆจะ ยังระแวงรถอยู่ <laughs> ก็เลย เออ คล้ายๆจะระแวงรถก็เลย กิน ค่อนข้าง ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ยังระแวงรถนะ ระแวงรถสิบล้อ โอ้ เห็นทุกวันยังระแวงอยู่ ลูกสาว ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาเมตตาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะครับ ทาง ช่องพังไอด้าช้างไทยมาโดยตลอดนะครับ เราก็ได้คะแนนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อมาจะมาซื้อต้นสับปะรดนะครับ และซื้อหญ้านะครับ มาซื้อ หญ้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องพังไอด้าช้างไทยด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ